ฤทธิ์มีดสั้นบทที่60โลหิตที่ขมฝาด โลหิตปราดแรกที่หลีกิมหวงเห็นคือโลหิต จากนั้นจึงเห็นคนที่นอนอยู่ในกองโลหิต แต่หลีกิมหวงจะคิดไม่ถึงตลอดกาลผู้ที่นอนในกองโลหิตเนืองนอง ดิ้นรนยิ่งคนร่อแร่ปางตายนั้นถึงกับเป็นเล่งเหลงได้ โลหิตทั้งตัวของลี้กิมหวงแข็งไปทันทีแต่หัวใจกลับวาบหวิวคล้ายร่วงหล่นลงในหุบเหวลึก อาหุยสูบมองอย่างเยือกเย็นสีหน้าพิกลเป็นอย่างยิ่ง หรืออาหุยคาดเดาความใดได้ อาหุยไม่ได้ถามโกเนี้ยน้อยนางนี้ไฉนมาที่นี่ได้ อาหุยเพียงถามเสียงเย็นชา ครั้งนี้นางก็มารอท่านอยู่ที่นี่หรือ หัวใจลี้กิมหวงแตกปริไปแล้วโถมเข้าไปในห้องอุ้มเหลงเหลงขึ้นจากกองโลหิตตรวจชีพจรและลมหายใจของนาง ลี้กิมหวงเพียงหวังยังสามารถช่วยชีวิตนางรอดมาได้ แต่ลี้กิมหวงสิ้นหวังแล้ว ในที่สุดเล่งเหลงลืมตาขึ้นและเห็นอยู่ในอ้อมแขนลี้กิมหวง ดวงตานางมีหยาดน้ำหลั่งไหลออกมาทันที เป็นน้ำตาของความโศกเศร้าแล้วก็เป็นน้ำตาของความยินดีในที่สุดนางก่อนตายยังได้เห็นลี้กิมหวง ลี้กิมหวงก็มีน้ำตาคลอหน่วยกล่าวเสียงนุ่มนวล เข้มแข็งไว้ท่านอย่างยาวไว้ต้องไม่ตายแน่นอน เล่งเหลงคล้ายไม่ได้ยินลี้กิมหวงกล่าวไกล เพียงกล่าวเสียงกระท่อนกระแท่น เรื่องนี้ท่านผิดแล้วลี้กิมหวงกล่าวเสียงเครือ ใช่ข้าพเจ้าผิดแล้ว ท่านสมควรทราบในโลกไม่มีบุรุษคนใดสามารถอำมหิตไปฆ่านางได้ เสียงของลี้กิมหวงที่แหบพร่ากว่าเดิมเน้นทีละคำใช่เป็นข้าพเจ้าทำร้ายท่านข้าพเจ้าร้ายต่อท่าน เล่งเหลงพลันรวบรวมกำลังคว้าแขนลี้กิมหวงไว้ร้องเสียงเครือ ท่านดีต่อข้าพเจ้าเสมอมาที่ทำร้ายข้าพเจ้าไม่ใช่ท่านเป็นมัน มันหรือ มันหลอกลวงข้าพเจ้าส่วนข้าพเจ้ากลับหลอกลวงท่าน ท่านไม่ได้ เล็บของเล่งเหลงจิบเข้าไปในเนื้อลี้กิมหงแล้วกล่าวเสียงเครือ ข้าพเจ้าหลอกลวงท่านข้าพเจ้าเสียตัวมานานแล้วตอนรอคอยท่านข้าพเจ้าเพียงแค้นตัวเองที่ไฉนไม่มีความกล้าหาญบอกกับท่านก่อน เสียงของนางปราณแจ่มใสกว่าเดิมคล้ายนางมีหวังรอดชีวิต แต่ลี้กิมหวงกลับทราบได้เป็นเพียงสติแจ่มใส ตอนก่อนจะตายเท่านั้นหากเล่งเหลงไม่ใช่มีไหวยาวเยี่ยงนี้ นางต้องไม่มีปัญญารอดจนถึงบัดนี้แน่ เล่งเหลงกล่าวเสียงเครือ ข้าพเจ้าไม่ยอมตายตลอดมากระเสือกกระสนดิ้นรนอยู่จนถึงบัดนี้ก็เพื่อต้องการบอกเรื่องเหล่านี้แก่ท่านก็เพียงท่านสามารถเข้าใจข้าพเจ้าตายก็ตาหลับ ลี้กิมหัวกล่าวอย่างหม่นหมอง ความจริงเป็นข้าพเจ้าไม่ดีเอง ข้าพเจ้าความจริงสมควรดูแลท่านโดยดี เล่งเหลงแย้มยิ้มกล่าว มันมาดแม้หลอกลวงข้าพเจ้าแต่ข้าพเจ้าไม่ได้แค้นมันเนื่องเพราะข้าพเจ้าทราบ มันต้องได้รับกรรมสนองและเป็นกรรมสนองที่อเนจอนาถยิ่งกว่าข้าพเจ้าหลายสิบเท่านัก ใช่มัน วาจานี้ของลี่กิมหวงยังกล่าวไม่ทันจบอาหุยพันผลักลี่กิมหวงอย่างแรง อาหุยถึงจ้องเล่งเหลงแน่วนิ่งเน้นทีละคำเจ้าพาลู่ฮ่งเซยมาที่นี่หรือ เล่งเหลงขบเล็มฝีปากแนบแน่นอาหุยเค้นเสียงต่อไป เป็นมารต้องการให้เจ้าพาลู่ฮ่งเซยมาที่นี่หรือ เล่งเหลงพันรวมกำลังเท่าที่หลงเหลือร้องสุดเสียง ใช่มันเองแต่ท่านทราบหรือไม่ว่ามันเพราะสาเหตุใดท่านทราบหรือไม่ว่า มันเคยกระทำเรื่องราวใดเพื่อท่านเพราะท่านมันไม่เสียดาย ตะเบงถึงตอนนี้เสียงของนางพลันชะงักหาย ลมหายใจของนางก็ชะงักไปด้วย เงียบวังเวงวังเวงราวกับไม่มีชีวิตหลงเหลือ ไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆและไม่มีเสียงใดๆด้วย หากไม่ใช่ยังมีลมโชยพัดกระทั่งแผ่นดินแผ่นฟ้าก็สูญชีวิต กลายเป็นสุสานไปสุสานที่พอจะฝังชีวิตเท่าที่มีจนหมดสิ้น แต่ลมที่เยียบหนาวเหน็บ เสียงลมฟังแล้วยิ่งบีบคั้นจิตใจให้แหลกสลาย อีกมิทราบอีกเนิ่นนานปานใดอาหุยจึงลุกขึ้นช้าๆแต่อาหุยกลับไม่ได้หันหน้าประจานกับลี้กิมหวง อาหุยไร้ด่างไม่ยอมมองลี้กิมหวงอีกสักแวบเดียวเพียงส่งเสียงเย็นมา ท่านเหตุใดต้องทำดังนี้ ความจริงลี้กิมหวงตอบคำถามนี้ได้ง่ายดายยิ่งแต่กลับไม่กล่าวเลยแม้สักคำเดียว ลี้กิมหวงทราบ มีวาจาบางประการหากแม้นกล่าวออกไปแล้วไม่เพียงบรรดาให้ตัวเองต้องเสียใจเท่านั้น ยังให้ผู้อื่นยากจะทนทานได้ด้วย อาหุยยังคงไม่ได้เหลียวหน้าส่งเสียงช้าๆกล่าวต่อไป ท่านเข้าใจว่านางเป็นต้นเหตุให้ข้าพเจ้าซึมเศร้าท้อแท้หรือ ท่านเข้าใจว่าเพียงนางตีจากข้าพเจ้าไปข้าพเจ้าก็จะคึกคักเข้มแข็งได้หรือ แต่ท่านทราบหรือไม่ ไม่มีนางข้าพเจ้าไม่มีปัญญารอดอยู่ได้ลี้ขิมหวงกล่าวเสียงหม่นหมอง ข้าพเจ้าเพียงหวังให้ท่านไม่ถูกหลอกลวงเพียงหวังท่านสามารถหาคนที่มีคุณค่าควรให้ท่านรัก ดังนั้นท่านก็จะลืมเรื่องราวโชคร้ายทั้งหลายนี้โดยสิ้นเชิง สวงอกอาหุยสะท้อนถี่เร็ว เสียงก็สั่นด้วยความพุ่งพล่านเมื่อกล่าว ท่านเข้าใจว่านางหลอกลวงข้าพเจ้าหรือท่านเข้าใจว่านางไม่มีคุณค่าให้ข้าพเจ้ารักหรือ ข้าพเจ้าทราบนับแต่เริ่มแรกเป็นต้นมา ที่นางนำพาแก่ท่านมีแต่เคราะห์ แล้วท่านทราบได้อย่างไรข้าพเจ้าสุขสมบูรณ์หรือมีแต่เคราะห์ อาหุยหันขวับกลับมาถึงจ้องลี้กิมหวงกำลังตวาดเสียงเกลี้ยกล่อม ท่านเข้าใจว่าท่านเป็นผู้ใดต้องมาโน้มน้าวชีวิตข้าพเจ้าให้เอ็นเอียงหรือ ต้องมาลิขิตชะตาชีวิตข้าพเจ้าท่านความจริงไม่ใช่กระไรทั้งสิ้นเป็นเพียงคนโง่เขลาที่หลอกลวงตัวเองเท่านั้นยอมผลักไสคนรักปาดวงใจของตัวเองเข้าไปในหลุมเพลิง ยังเข้าใจว่ากระทำได้สูงส่งได้ยิ่งใหญ่หรือ วาจาประดานี้แต่ละถ้อยกระโถงความคล้ายเข็มแหลมเล่มหนึ่ง ในโลกต้องไม่มีวาจาใดสามารถทำร้ายจิตใจลี้กิมหัวให้ปวดแปลบยิ่งกว่านี้อีกแล้ว อาหุยขบเคี้ยวเคี้ยวฝานกล่าวต่อไป แม้นับว่าที่นางนำพาให้ข้าพเจ้าเป็นเคราะห์ร้ายท่านเล่าท่านนำพาสิ่งร้ายให้แก่ผู้คนความสุขชั่วชีวิตของเล่มซีม ถูกทำลายกับมือท่านจนสว่าท่านยังไม่พอแก่ใจท่านคิดมาทำลายของข้าพเจ้าอีกหรือ มือของลี้กิมหวงสั่นระลิกเอวยางมิงอลงไป โลหิตก็กลากออกมาแล้ว อาหุยจับตามองอย่างเย็นชาเนิ่นนานให้หลังจึงหันช้าๆก้าวยาวๆออกไป เสียงไอของลี้กิมหวงยังไม่ขาดหายแต่ตะเกียกตะกายโถมเข้าไปขวางประตูไว้ อาหุยตวาดคืน ท่านยังคิดทำอะไร ลี้ขิมหวงเช็ดแขนเช็ดคราบโลหิตที่ปากหอบหายใจกล่าว ท่านจะไปหานาง ใช่ ท่านไม่อาจไปเป็นอันขาด ผู้ใดว่า ข้าพเจ้าว่าเองเนื่องเพราะว่าท่านสามารถหานางกลับมาได้ รังแต่เพิ่มความเจ็บปวดกว่าเดิมเท่านั้นนางจะเร็วจะช้ายังต้องทำลายท่านจนได้ ข้าพเจ้าไม่ยอมเห็นท่านถูกทำลายกับมือสตรีเยี่ยงนี้เป็นอันขาด ความจริงมืออาหุยก็กำแน่นอยู่แล้ว ลี้กิมหัวกล่าวแต่ละประโยค มือของมันยิ่งกำแน่นกว่าเดิมไปทุกครั้ง ข้อนิ้วของอาหุยถูกกำจนซีดขาวแต่สีหน้ายังซีดขาวกว่าดวงตาแดงฉานด้วยเส้นเลือดเฉกเช่นเป็นเปลวไฟที่กำลังลุกคือโหมลี้กิมหัวกล่าวต่อไปตอนนี้พวกท่านแยกกันท่านยากยิ่งจะไม่เจ็บปวดไประยะหนึ่งก็จริงแต่หากพวกท่านอยู่ด้วยกันท่านต้องเจ็บปวดไปชั่วชีวิตเรื่องอื่นๆท่านต่างพิเคราะห์ได้กระจ่างยิ่งฉะนั้นเรื่องนี้ อาหุยพันเน้นทีละคำสอดไป ท่านเป็นสหายของข้าพเจ้าเสมอมาหรือ ใช่ จวบจนบัดนี้ท่านยังเป็นสหายข้าพเจ้าหรือ ใช่ แต่ภายหลังกลับไม่ใช่แล้ว สีหน้าลี้กิมหวงหดหู่ลงทันที เพราะเหตุใด เนื่องเพราะข้าพเจ้าพอจะอดทนการหยามประนามของท่านได้แต่ไม่อาจอดทนให้ท่านหยามประนามถึงนาง ลี้กิมหัวกล่าวเสียงหม่นหมอง ท่านเห็นว่าข้าพเจ้าหยามประนามนางหรือ ที่ข้าพเจ้าอดกลั้นมาจนถึงบัดนี้เนื่องเพราะเราเป็นสหายกัน แต่นับจากนี้หากท่านยังประนามนางอีกคำเดียวการประนามนั้นก็ใช้โลหิตมาชะล้าง ร่างของมันสั่นระลิกด้วยความพุ่งพล่านเน้นทีละคำต่อไป มิว่าเป็นโลหิตของท่านหรือโลหิตของข้าพเจ้าต่างต้องใช้โลหิตมาชะล้าง ลี้ขีบหัวคล้ายด่างผ่านถูกคนต่อยเข้าใส่ซุกอกหมัดหนึ่ง ถลาถอยออกไป ถอยไปจนถึงข้างประตู ลี้ขิมหัวไออีกแล้วแต่ไม่มีเสียงเนื่องเพราะขบกรามไม่แนบแน่น ริมฝีปากก็เม้มจนแนบแน่น โลหิตสดซึมออกจากปากที่เม้มจนสนิทแน่นอีกแล้ว อาหุยไม่ได้เหลือบแลลี้ขิมหัวอีกสักแป๊บเดียวร้องเสียงแหบพร่า ข้าพเจ้าจะไปหานางในบัดดลไม่ว่าอย่างไรก็ต้องหานางให้พบ ข้าพเจ้าหวังว่าท่านอย่าได้ติดตามไปอย่าได้ติดตามเป็นอันขาดมิเช่นนั้นท่านจะต้องสำนึกเสียใจไปชั่วชีวิต กล่าวจบคำแล้วก้าวออกจากห้องไปทันที ก้าวเดินโดยไม่ได้เหลียวหลังเลย น้ำตาความจริงมีรสเค็ม แต่มีน้ำตาบางประเภทที่จำต้องปล่อยให้ไหลอยู่ในอก นั่นไม่เพียงเค็มเท่านั้นยังขมขื่นอีกด้วย โลหิตความจริงก็มีรสเค็มแต่หากหัวใจคนผู้นั้นแหลกสลายแล้ว โลหิตที่หยดหยาดในดวงใจ ยังขมฝาดกว่าน้ำตามากมายนัก ลี้ขิมหวงไม่ทราบไออยู่นานปานใดแขนเสื้อถูกโลหิตชะโลมจนแดงฉานไปแล้ว เอวก็คล้ายไม่มีปัญญายืดตรงได้ บนพื้นมีรอยเท้าอยู่ข้างหนึ่งเป็นรอยเท้าที่ถูกโลหิตชโลมจนแดงฉาน ลี้ขิมหัวปันนึกถึงรอยเท้าที่ยุ่งเหยิงทางนอกประตูเยื่อเย็นเยียบซึมจนชุ่มโชกมือทันที อาหุยต้องสามารถหานางพบแน่ เนื่องเพราะริมเสียนยี่จะต้องจงใจทิ้งเบาะแสนั้นไว้เพื่อให้อาหุยหานางพบ นางไม่ต้องทิ้งเบาะแสมากมายเท่าใดอาหุยที่มีสัญชาตญาณการติดตามร่องรอยได้เยี่ยมยอดอยู่แล้วกระทั่งอย่างปราดเปรียวแน่ชัดกว่าสัตว์ป่าเสียอีก แต่เมื่อตามฐานแล้วเราอาหุยจะต้องเสียชีวิตกับผู้ห่วงเสยก่อน ริมเสียนยี่ความจริงพอใจเห็นบุรุษเสียชีวิตเพราะนางอยู่แล้ว นึกถึงตอนนี้ตลอดล่าลี้ขิบห่วงคล้ายปิกชื้นไปด้วยเหงื่อเหียเนีย ที่ซึมออกมา อาหุยตอนนี้ยังไม่ใช่คู่มือของลู่ฮ่งเสย ผู้ที่สามารถช่วยอาหุยได้มีแต่ลี้กิมห่วงเท่านั้นแต่ทว่า ท่านอย่าได้ติดตามเป็นอันขาดไม่เช่นนั้นท่านจะต้องสำนึกเสียใจไปชั่วชีวิต วาจาที่อาหุยลั่นปากไม่เคยเปลี่ยนแปลงมาเลย อย่าว่าแต่ตอนนี้เป็นเวลาดึกสงัดแล้วลี้กิมห่วง ยังไม่มีความสามารถแกะรอยได้เยี่ยมยอดเท่าอาหุย แม้นับว่ามีความประสงค์ติดตามไปแต่โอกาสตามพบกลับมีน้อยกว่าน้อยนัก ลี้กิมหัวตะเกียกตะกายลุกขึ้นยืน อุ้มซากศพเล่งเหลงวางบนเตียงใช้ผ้าห่มคลุมไว้ อย่างไรก็ตามลี้กิมหวงยังต้องตามไป ตกลงใจเฮี้ยงนี้แล้ว แม้นับว่าอาหุยไม่ถือลี้กิมหวงเป็นมิตรสหายอีก แต่ลี้กิมหวงยังคงเป็นมิตรสหายของอาหุยตลอดกาลนาน น้ำมิตรไมตรีของลี้กิมหวงจะไม่เปลี่ยนแปลง ไปเพราะสาเหตุใดๆทั้งสิ้น เช่นกับความรักของลี้กิมหวงบ้านแม้ทะเลเหือดแห้งหินผาเปื่อยเป็นเปลือกตม หัวใจยังคงหนักแน่นไม่เปลี่ยนแปลงซีอิมซีอิมถ้าตอนนี้มีความสุขดีหรือไม่ นึกถึงตอนนี้หัวใจลี้กิมหวงปวดแปลบขึ้นอีกครา แต่ลี้กิมหวงไม่ได้ไปนึกถึงนาง เนื่องเพราะทราบเล้งโซ่ฮุนจะต้องดูแลนางได้เป็นอย่างดี เล้งโซ่ฮุนแม้กรอกปิ้งเจ้าเล่ห์ปรวนแปรไม่แน่นอน แต่หัวใจของมันกลับผูกพันต่อลิมซีอิมโดยไม่เปลี่ยนแปลง ขอเพียงหัวใจมันไม่เปลี่ยนแปลงต่อลิมซีอิมอื่นๆทุกประการ ก็พอจะอภัยให้มันได้ อารมณ์ของเล้งโซฮุนนับว่าเบิกบานแจ่มใสจนบอกไม่ถูกจริงๆ อีก 2-3 วันมันก็จะได้นั่งเก้าอี้ตัวที่สองของพรรคกิมจี้ปาง กลายเป็นพี่น้องร่วมสาบานกับบุคคลที่มีอิทธิพลอำนาจยิ่งใหญ่ที่สุดในแผ่นดินยุคนี้ กระทั่งสีหน้าของเล่งเซี่ยวฮุนก็แปรเปลี่ยนเป็นมีเลือดฝาดกว่าเดิมมากมาย เพียงหนึ่งเดียวที่อยากสะกดใจมันให้ขุ่นข้องนั่นคือปัญญาของมัน นางไฉนไม่ยอมร่วมทางมากับเราไฉนไม่ยอมแบ่งปันประกายรุ่งโรจน์กับเรา ไฉนไม่ยอมร่วมเสพความสุขนี้กับเรา มันปฏิเสธไม่ยอมคิดสืบไป ตัณหาของคนเราบ้างทุ่มเทอยู่ที่เงินทอง บ้างทุ่มเทอยู่ที่อำนาจหากตัณหาทั้งสองประการสามารถพอแก่ใจ ความเจ็บปวดในเรื่องรักก็จะบรรเทาเบาบางลงได้ เล้งเซียวฮูนกำลังเพ่งบอกนอกหน้าต่างไม่ทราบครุ่นคิดเรื่องราวใดกัน เล้งโซฮูนตบบ่ามันเบาๆพลางกล่าว เจ้ากำลังคิดครั้งนี้เซียนโกกิมฮงจะมาต้อนรับเราด้วยตนเองหรือไม่ เล้งเซียวฮุนหันไปกล่าวอย่างยิ้มแย้ม ย่อมต้องใช่และพิธีจะต้องยิ่งใหญ่โอฬารด้วย เล้งโซฮุนหัวเราะด้วยความภาคภูมิใจพลางกล่าว เราก็คิดเช่นนั้นในเมื่อเราเป็นพี่น้องของมันมันให้เกียรติแก่เรายายไม่เท่ากับเป็นการให้เกียรติกับตัวเอง คุณคิดชั่วขณะแล้วกล่าวขึ้นอีก ตอนมันมาต้อนรับเราเจ้าคิดว่าเราควรเรียกมันเป็นปังจูหรือเรียกมันเป็นตัวกอ เล้งเซียวหุนยิ้มพลางตอบ ย่อมต้องเรียกเป็นตัวกอและนับแต่นี้บุตรก็ต้องเปลี่ยนคำเรียกท่านเป็นแป๊ะแปะลุงแล้ว เล้งโซวุนแหงนหน้าหัวเราะเสียงก้องพลางกล่าว ไอ้แป๊ะแป๊ะอย่างนี้นับเป็นบุญวาสนาของเจ้าจริงๆกลัวแต่ เสียงหัวเราะหมานผ่านชะงักโหลกปวดคิ้วกล่าว ในเมื่อริกิมฮวงยังไม่ตายมันจะสะบัดสัตว์คืนคำหรือไม่ ผู้กล้าหาญทั้งแผ่นดินต่างทราบเรื่องนี้เทียบก็ได้ส่งออกไปเนิ่นนานแล้วหากมันยังตบัดสัตว์คืนคำยังไม่ใช่กล่าวเป็นคนกลับกรองแล้ววันหน้าหากกล่าววาจาใดยังมีผู้ใดยอมเชื่อถืออีก เล้งโซ่หุ้นหัวเราะอีกคราจึงกล่าว ได้แล้วเท่าที่ชนชาวบูลิ้มเลื่อมใสนับถือมาเนื่องเพราะมันมีวาจาหนักแน่นดุจขุนเขา คำสั่งเพราะเป็นกฎติดตามตอนนี้แม้นับว่ามันคิดจะตบัดสัตว์คืนคำก็สายเกินไปแล้ว บัญชีและม้วนรายงานบนโต๊ะมิเพียงไม่น้อยเท่านั้น ยังกลับเพิ่มมากขึ้นทุกวันอาณาบริเวณใต้อำนาจกิมจี้ปาง ยิ่งหนายิ่งแผ่กว้างไพศาล ภาระหน้าที่ของเซี่ยงกงกิมฮงก็ยิ่งนานยิ่งหนัก เนื่องเพราะแต่ละเรื่องมันจะต้องตกลงใจเองเสมอไป มันไม่ยอมเชื่อถือผู้ใดทั้งสิ้น บัดนี้มันได้ทำงานเวลา5 ชั่วยามแล้ว แทบไม่เคยหยุดมือเลยแต่มันไม่เพียงไม่รู้สึกลำบากตรากตรำเท่านั้นยังกลับรู้สึกเป็นความสุขประการหนึ่ง ประตูเปิดออกแล้วมีคนผู้หนึ่งก้าวเข้ามา เซี่ยกูกิมฮงกระทั่งศีรษะก็ไม่เงย เนื่องเพราะผู้สามารถเข้าห้องนี้ได้โดยไม่ต้องเคาะมีเพียงคนเดียวเท่านั้น จินบ่อเมีย จินบ่อเมียยังคงเป็นเช่นปกติ พอเดินเข้ามาก็ไปยืนที่ด้านหลังมัน เซี่ยกูกิมฮงกล่าว เรียกิมฮวงเรา ไปแล้วเซี่ยกูกิมฮงพันหันขวับกลับมาถึงจ้องไปแวบหนึ่ง แต่เพียงมองแวบเดียวสายตาก็เลือนจากแขนหักของมันลงไป ก้มศีรษะก็ทำงานของมันอีกมิเพียงไม่ได้กล่าวอีกแม้สักคำเดียวเท่านั้นกระทั่งสีหน้าก็ยังไม่เปลี่ยนแปลด้วยใบหน้าจินบ่เมียก็ไม่มีความรู้สึกใดๆ ดวงตาสีเทาซีดเหม่อมองผนังห้องแน่วนิ่ง ทุกสรรพสิ่งไร้ด่างไม่ได้เปลี่ยนแปล ทั้งไม่ได้คาดคั้นสอบถามและไม่ได้ปลอบประโลม มิว่าจินบ่เมียแขนขาดก็ดีเท้าขาดก็ดี ต่างคล้ายไม่ได้เกี่ยวข้องกับเซี่ยงกุกิมฮงเลยก็ปาน มิทราบอีกเนิ่นนานปานใดมีคนเคาะประตูขออนุญาต มีรายงานอีกหอบใหญ่ส่งเข้ามา มีรายงานสีเหลืองหอบใหญ่มีจดหมายฉบับเดียวเท่านั้นที่เป็นสีแดงเรื่อ เซี่ยงกัวกิมฮงดึงจดหมายฉบับนั้นออกจากซองก่อน เพียงเหลือบแวบเดียวเท่านั้นเนื่องเพราะในจดหมายก็มีอักษรเพียงไม่กี่ตัว รอท่านในสถานที่เดิมลู่ฮ่องเสยก็รอท่านอยู่ เซี่ยงกัวกิมฮงยืนสงบนิ่งคล้ายด่างกำลังใคร่ครวญจากนั้นตกลงใจได้ทันที มันเดินช้าๆออกไป จินบ่เมียยังคงติดตามหลังดุจเป็นเงาตามตัว ทั้งสองออกจากประตูผ่านไปในอุโมงค์ลับ เดินถึงลานตึกกว้าง ผ่านบรรดาสาวกที่ยืนตัวตรงศีรษะก้มต่ำ เดินไปในแสงอาทิตย์เจิดจ้าแสงอาทิตย์ปลายฤดูชิวเทียนกลายเป็นสตรีที่แก่ชราไม่อาจมีความร้อนแรงกระตุ้นผู้คนอีกแล้ว ทั้งสองยังคงเดินหนึ่งหน้าหนึ่งหลัง เดินไปเดินไปจินบ่เมียพลันรู้สึกจังหวะฝีเท้าของเซี่ยงกัวกิมฮงแปรเปลี่ยนแล้ว จินบ่เมียไม่มีปัญญาประสานกับมันได้อีกแล้ว เซี่ยงกัวกิมฮงไม่ได้เร่งเร็วกว่าเดิมแต่ไม่ทราบเป็นเพราะสาเหตุใดระยะของทั้งสองกลับยิ่งทอดยิ่งห่างยิ่งนานยิ่งไกล ฝีเท้าจิ้นบ่อเมียชะลอช้าลงทีละน้อยในที่สุดก็หยุดลง เซี่ยงกัวกิมฮงไม่ได้เหลียวหน้ามา มองดูเงาหลังที่ไปไกลทุกขณะแล้วในดวงตาสีเทาของจิ้นบ่อเมียเริ่มปรากฏประกายโศกเศร้ารันทดจนสุดซึ้งไม่อาจบรรยายป่าสนรกทึบ สนมีใบเขียวขจีชั่วนาตาปีแสงอาทิตย์ไม่อาจสาดส่องเข้ามาในป่าสนนี้ตลอดกาล ในป่าแม้มืดครึ้มแต่ไม่ชื้นแฉะในสายลมก็ยังมีกลิ่นหอมจางๆของลูกสนปะปนอยู่ ลิ่มเซียนยีเอนกายพิงต้นสนกุมมือลู่ฮ่องเสยแนบแน่นไม่เคยคลายมาเลย ประกายตาที่นุ่มนวลหยาดเยิ้มไม่เคยเบือนห่างจากใบหน้าลู่ฮ่องเสยเช่นกัน ใบหน้าลู่ฮ่องเสยยิ่งซีดขาวกว่าเดิมตีนกาที่หางตาก็คล้ายมากกว่าเดิม ลมชิวเทียนพอเข้ามาในป่าสนคล้ายแปรเปลี่ยนเป็นนุ่มนวลกว่าเดิม ลิ่มเซียนยี่กล่าวเสียงนุ่มนวล ท่านไม่สำนึกเสียใจภายหลังหรือ ลู่ฮ่องเสยยิ้มพลางกล่าว สำนึกเสียใจข้าพเจ้าเหตุใดต้องสำนึกเสียใจมีท่านมิว่าบุรุษใดต่างไม่สำนึกเสียใจทั้งสิ้น ลิ่มเซียนยี่ครางเบาๆ โถมเข้าไปในอ้อมอกปานทั้งตัวกล่าวเบาๆ ข้าพเจ้าดีถึงปานนั้นจริงๆหรือ ลู่ฮ่องเสยโอบเอวแน่งน้อยของนางแนบแน่นกล่าวอย่างยิ้มแย้ม ท่านย่อมประเสริฐเหลือยิ่งประเสริฐยิ่งกว่าที่ข้าพเจ้าคิดคำนวณประเสริฐยิ่งกว่าทุกผู้คนคิดคำนวณ มือของหมานเลื่อนขึ้นลงและลูบลงต่ำลมหายใจของลิ่มเซียนยี่เริ่มกระชั้นหอบหายใจเบาๆกล่าว ตอนนี้ไม่ได้ เพราะเหตุใด ลิ่มเซียนยี่ขบริมฝีปากแล้วกล่าว ท่านยังต้องออมเรี่ยวแรงไว้รับมือเซี่ยโกกิมฮง นางบิดกายอย่างเชี่ยวชาญชำนาญคล้ายกับหลากหลบหลีกแล้วก็คล้ายยินยอมต้อนรับ มือของลู่ฮ่งเสยหยุดไปวูบหนึ่งก็เริ่มเคลื่อนไหวต่อไป อย่างกล่าวอย่างยิ้มแย้ม จัดการกับท่านก่อนยังพอจัดการกับมันได้ ท่านอย่าได้ดูแคลนมันเป็นเด็ดขาดมันต้องไม่จัดการง่ายดายดั่งที่ท่านคิดหมายดอก ลู่ฮ่องเสยแค่นหัวเราะกล่าว ท่านเห็นว่าข้าพเจ้าไม่ทัดเทียมมันหรือ ข้าพเจ้าไม่ได้หมายความดังนั้นเพียงแต่ว่า นางขบใบหูลู่ฮ่องเสยเบาๆกล่าวเสียงนุ่มนวล ท่านเพียงฆ่าเซี่ยงกุกิมฮงแผ่นดินก็เป็นของพวกเราแล้ววันเวลาภายภาคหน้าของพวกเรายังยาวนานนักท่านใหญ่ต้องร้อนรุ่มในตอนนี้ด้วย คำกระซิบที่สนิทสนมซึ้งใจในสายลมที่เฉยฉิวไร้ด่างกลายเป็นมโหรีจากสวงสวรรค์ หัวใจลู่ฮ่องเสยอ่อนระทวยไปแล้วแต่มือกลับรัดแน่นกว่าเดิมกล่าวเสียงนุ่มนวล นึกไม่ถึงว่าท่านกังวลต่อข้าพเจ้าป่านนี้ข้าพเจ้า คำพูดของมารต้องชะงักลงกลางคัน ลิ่มเซียนยีก็พลันผละออกจากอ้อมอกมัน ในป่าทึบมีเสียงฝีเท้าที่พิสดารแว่วมาความจริงเสียงฝีเท้านี้ไม่มีที่ใดพิสดารเลย แต่ไม่ทราบเพราะสาเหตุใดกลับสามารถบันดาลให้ผู้ได้ยินคล้ายดากรู้สึก แต่ละฝีก้าวต่างเหยียบอยู่บนหัวใจตนก็ปาน ฝีเท้าหยุดลงแล้วเซี่ยงกูกิมฮงยืนอยู่ใต้ร่มสนที่ข้างกายพวกหมานยืนสงบนิ่งในที่นั้นไม่ได้ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวเลยคล้ายเป็นภูเขาน้ำแข็งลูกหนึ่ง ภูเขาน้ำแข็งที่สูงจนไม่อาจตะเกียกตะกายขึ้นได้ ลมหายใจของลู่ฮ่องเสยคล้ายดากชะงักไปวูบหนึ่งเน้นทีละคำ เซี่ยงกูกิมฮง เซี่ยงกูกิมฮงยังคงสวมกุ้ยเลยปีกกว้างดึงตามจนเสมอคิ้วกล่าวว่า ลู่ฮ่องเสย มันมิเพียงไม่ตอบเท่านั้นยังย้อนถามอีก ใช่ในที่สุดลู่ฮ่องเสยกลับเป็นฝ่ายตอบก่อน เมื่อตอบแล้วก็สำนึกเสียใจทันทีเรื่องเพราะมารรู้สึก ในด้านบุคลิกภาพมันเป็นฝ่ายอ่อนด้อยกว่าเล็กน้อยถูกฝ่ายตรงข้ามชิงเอาเปรียบไปได้แล้ว เซี่ยงกัวกิมพงคล้ายด่างหัวเราะเบาๆกล่าวเสียงเย็นชา ประเสริฐมากลู่ฮ่องเสยยังนับว่ามีคุณสมบัติพอให้เราลงมือ ลู่ฮ่องเสยแค่หัวเราะกล่าว หากท่านไม่ใช่เซี่ยงกัวกิมฮงข้าพเจ้าไม่ยอมถ่อมตัวลงฆ่าท่าน มันกล่าววาจานี้แล้วก็สำนึกเสียใจอีก วาจานี้แม้เปี่ยมด้วยความกระด้างโอหังเช่นกัน แต่ฟังแล้วกลับคล้ายเรนมาจากเซี่ยงกัวกิมฮง เซี่ยงกัวกิมฮงอึ้งอยู่เนิ่นนานจึงจับตาที่แวววาวราวสายฟ้าไปอย่างลิ่มเสียนนี้ ลิ่มเสียนนี้ยังคงเอนกายพิงกับต้นไม้ประกายตานุ่มนวลของนางเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นร้อนแรงทีละน้อย นางทราบว่าจะได้เห็นโลหิตในเวลารวดเร็วยิ่ง นางพอใจบุรุษหลังโลหิตเพื่อนาง เซี่ยงกัวกิมฮงพันออกคำสั่ง ท่านเข้ามา ลิ่มเซียนยี่คล้ายงุนงงไปวูบเหลือบมองลู่ฮงเสยแวบหนึ่งแล้ว เบือนสายตามาที่เซี่ยงกงกิมฮง ลู่ฮงเสยแก้นหัวเราะกล่าว นางต้องไม่ไปเด็ดขาด ลิ่มเซียนยี่เหลือบมองมันอีกแวบหนึ่งสายตาจึงเบือนมาที่เซี่ยงกงกิมฮงดังเดิม นางทราบตอนนี้นางจำเป็นต้องเลือกคนใดคนหนึ่งในสองคนนี้แล้ว ครั้งนี้เฉกเช่นกับแผงคู่ขี้แต่เดิมผ่านของนาง จะต้องไปในด้านฝ่ายมีชัย แต่ผู้ใดจึงเป็นฝ่ายมีชัยหรือ เซี่ยงกงกิมฮงยังคงอยู่สงบนิ่งคล้ายดามีความมั่นใจเต็มที่ ลมหายใจของลู่ฮงเสยเริ่มไม่สม่ำเสมอคล้ายดาไม่ค่อยสงบเยือกเย็นแล้ว